เรื่องทรานซิสเตอร์นะ หลักการ ของทรานซิสเตอร์ นะครับ ทรานซิสเตอร์เนี่ย ปกติมันจะมี2แบบใช่ไหม เราเรียกว่า PNP และ NPN มี2แบบนะครับมี2ชนิด2ชนิดก็คืออะไรครับ PNP และ NPN สาร P สาร N เนี่ยเรารู้จักแล้วนะ ทีนี้ ทั้ง PNP และ NPN เนี่ย ถ้าเราจะต่อใช้งานเขา เราจะต่อใช้งานอย่างไรสัญลักษณ์เป็นอย่างนี้นะครับชนิด PNP ก่อนมาดูสัญลักษณ์นะครับ อันนี้ขา C อันนี้ขา B อันนี้ขา E อันนี้เป็นชนิด ถ้าลูกศรชี้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับคือกระแสวิ่งจากนี่มานี่ เราเสมือนทิศทางของกระแส วิ่งนะครับไอตัวลูกศรตรงนี้นะ อันเนี้ยเป็นชนิด มันมี NPN อันนี้เป็น NPN หรือ PNP พอนึกออกไหม ถ้าเป็นลูกศรแบบนี้ ฝั่ง anode ฝั่งคาโทด จำไดโอดได้ไหมครับ ถ้าไดโอดเป็นอย่างนี้ อันนี้ anode นี่คาโทด สาร P อยู่ฝั่งไหนครับ สาร P อยู่ฝั่งนี้ใช่ป่ะ สาร N อยู่ฝั่งนี้เพราะสาร P ต้องการไฟ บวกสาร N ต้องการไฟ ลบ หรือกาว อันนี้จึงจะนำกระแสได้ อันนี้ก็คือกรณีไดโอดใช่ไหมครับอันนี้ไดโอดนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ เราเห็นอย่างนี้ปุ๊บแสดงวันพุ่งจากนี่มานี่แสดงว่า B ต้องการไฟบวกแน่ๆใช่ปะมันจะเป็นชนิดอะไรครับ P N N P N แน่นอน นะครับ นี่หลักการทรานซิสเตอร์คล้ายๆกับ ไดโอด นะครับ หลักการของมันก็คือ หลักการ ใช้งาน นะ หนึ่งเธอจำไว้เลยนะ ขา B และ E ไบอัส ตรง 2ขา C ไบอัส กลับ หมายความว่าอย่างไร ไบอัสตรงกับไบอัสกลับ เธอดูดีนะ ไบอัสตรงกับไบอัสกลับ ถ้า สาร P ไบอัสตรงก็คือ เข้าไฟบวก สาร N ไบอัสตรงเข้าไฟ ลบ แต่ถ้า ไบอัสกลับล่ะ อันนี้คือไบอัสตรงใช่ไหมครับอย่างนี้เราเรียกว่าไบอัสตรง อย่างนี้เรียกว่าไบอัสตรง แต่ว่า ถ้าไบอัสกลับเป็นไง ไบอัสกลับ สาร P จ่ายไฟอะไรครับ ลบ สาร N จ่ายไฟอะไรครับ บวกถ้าอย่างนี้เราเรียกว่า ไบอัสกลับโอเคนะจำ concept อย่างนี้ให้ได้จำว่าไบอัสตรง คืออย่างนี้ นะครับคืออย่างนี้นี่คือไบอัสตรง ไบอัสกลับคือ อย่างนี้ เพราะนั้นการจะต่อให้ทรานซิสเตอร์มันทำงานได้เนี่ย เราต้องต่อตาม2ข้อนี้ใช่ป่ะ เราแสดงว่าทรานซิสเตอร์นี้จะทำงานก็คือต้องจ่ายไฟ บวกเข้าไปที่สาร ที่ขาอะไร ขา B และจ่ายไฟลบเข้าไปที่ขา E เพราะต้องการ bias ตรงไง bias ตรงเป็นสาร N สาร N ต้องการไฟอะไร ไฟลบ สาร P ต้องการไฟอะไร ไฟบวกเพราะต้องการ bias ตรงใช่ไหมเพราะต้องการ bias ตรง แต่ขา C เราต้อง bias อะไร ขา C ต้อง bias อะไรครับขา C ต้อง bias อะไร bias กลับแสดงว่า ขา C มันเป็นขั้วอะไรสารอะไรอยู่ N อยู่ N อยู่เราต้องจ่ายไฟอะไรให้มัน ไฟ อะไรครับ มันต้องการ bias อะไร bias กลับแต่การ bias กลับสาร N ต้องไฟอะไร สาร N ต้องใช้ไฟอะไร ไฟบวก นะครับเพราะนั้นสาร N ต้องจ่ายไฟบวกเข้าไปเพราะนั้นถ้าเป็นชนิด NPN เราจะต่อวงจรการใช้งานให้มันทำงานได้ตามหลักการนี้เนี่ยเราต้องต่อยังไงครับ ขั้ว B จ่ายอะไรไฟลบคือกาวใช่ไหมอันนี้ขา B ใช่ไหมครับขา C จ่ายไฟอะไรครับ จ่ายไฟอะไร สามารถจ่ายไฟบวกได้เลยนะครับบวก12โวลต์อย่างเงี้ยนะครับ ขา B จ่ายไฟอะไรครับ จ่ายไฟอะไร จ่ายไฟบวกเพราะมันเป็นสาร P ใช่ป่ะ เนี่ย เพราะเป็นสาร P เพราะเป็นสาร P สาร P ต้องไบอัสอะไรตามหลักการ ขา B กับขา E ต้องไบอัสตรง ดังนั้นไบอัสตรงสาร P จะต้องเป็นไงสาร P ต้องไฟบวก สาร P ต้องบวกบวกเข้า C ต้อง บวกเหมือนกันใช่ป่ะแล้วก็ B ต้องเป็นลบถ้าอย่างเงี้ยทรานซิสเตอร์ทำงานได้ ส่วนมันจะทำงานมันมีทำงานได้2ลักษณะ ทรานซิสเตอร์นะครับ มันทำงาน2ลักษณะก็คืออะไรครับ การทำงาน มีของทรานซิสเตอร์นะครับมี2อย่างก็คืออะไรครับแบบสวิตช์ กับแบบอะไรครับ amplify amplify หมายความว่าไงครับ amplifier ไอสวิตช์ก็คือ on off นะครับสวิตช์ก็คือ on off on กับ off amplify ก็คือขยายสัญญาณเช่นเครื่องเสียงอะที่มันขยายตุ้ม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 เราจ่ายเสียงนิดเดียวใช่ป่ะเนี่ยผมครูพูดนิดเดียวแต่ว่าเสียงดังไหม อย่างนี้เรียก amplify ใช้ทรานซิสเตอร์ขยายสัญญาณให้มันโตขึ้น นะก็เรียก amplify การทำงานของทรานซิสเตอร์มี2ลักษณะขึ้นอยู่กับวิธีการ bias มัน นะครับแค่นี้ครับเรื่องคุณสมบัติทรานซิสเตอร์ที่เหลือเราก็ต่อทำงานให้มันใช้งานได้